สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแก้วนั้นสวยงามและพริ้วไหวมากผลิตภัณฑ์นะคะแบรนด์ของ WELCOS นั่นเอง ตัวนี้นะคะเขาเป็นน้ำมันนะสกัดจากผลอาร์เกน 100% เลยแบรนด์นี้นะคะเขาผลิตมาจากประเทศเกาหลีเลยนะอยู่คือ Make in Korea มาเลยนะเกาหลีอันยองมากเลย นี่เลยนะคะหลายคนถ้าเป็นนักช็อปตัวยงต้องรู้จักนะคะ Beauty Market นะคะเขามีขายที่นี่ที่เดียวเลยนะคะแต่ว่าที่เดียวของเขามีหลายสาขามากๆเลยนะคะสาขาเดี๋ยวแก้วจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยถ้าใครแบบเฮ้ยฉันอยู่แถวไหนฉันจะเจอไหมอะไรเงี้ยก็คลิกดูนะคะอย่างที่เห็นในคลิปนะคะคือเรามีแบบเยอะมากจริงๆนะคะผลิตภัณฑ์ในรายการดูแลบำรุงผมนะเดี๋ยวเราจะมาพูดแต่ละตัวเบาๆแล้วกันนะคะเพื่อให้ทุกคนดูเป็นกรุบกริบว่าเขามีอะไรบ้างนะคะมากันที่แบบเห็นแล้วแบบอลังการมากนางใหญ่มากจริงๆนะคะก็คืออันนี้เลยนี่นะ Treatment Hair นะคะช่วยในการบำรุงคือบำรุงทั้งปีอาจจะยังไม่หมดนะสำหรับคนผมสั้นนะคะคือใช้ได้ยาวๆคือมันใหญ่มากนะไม่เคยเจออะไรที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแกรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มแน่ถ้าซื้อมาสนใจในเรื่องการแบบสเปรย์นะอันนี้เขาเป็น Treatment Hair Mist นะคะห่างจากตัวผมประมาณ5เซนถึง10เซนนะคะแล้วก็จะทำให้ผมเรานุ่มอะไรอย่างนี้กลิ่นหอมทุกอันเลยนี่ confirm สำหรับใครที่ชอบความ oil ความน้ำมันมากๆนะเขาก็จะมี2ไซส์แต่เขามาเป็นแพ็คเลยนะ นี่เป็นไงเป็นน้ำมันเราใส่แบบเบาๆถ้าใครที่ผมมันมากๆนะคะเราก็ใส่ฝั่งเดียวให้มันเงาฝั่งเดียวนะคะ นี่เห็นไหม กลิ่นหอมมากตัวหอมจริงหอมจริงอะไรจริงนะคะราคาเดี๋ยวแก้วขึ้นไว้ให้ทุกตัวเลยนะลองอ่านดู คุณแม่นั่งอยู่ตรงนั้นคุณแม่ยักหน้าทำไมคะ
ว่ามันเงา
มันเงาพูดว่าอะไรนะคะ
ว่ามันเงา
นั่งดูอยู่ตรงนั้นก็แบบมันเงานะคะตาดีตาดีนะตัวนี้ก็เป็น hair mist เหมือนกันซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันระหว่าง2อันนี้สำหรับสูตรสีเขียวเขาบอกว่าช่วยเรื่องผมชี้ฟูนะคะส่วนอันนี้สำหรับผมทำสีใครที่ทำสีก็ฉีดอันนี้นะคะก็เดี๋ยวตัวแก้วนั้นจะลองดูว่ากลิ่นนั้นต่างกันไหม กลิ่นไม่ต่างกันมากนะแก้วรู้สึกว่าความ oil เมื่อกี้นี้ มันลื่นๆมันๆดีนะคะสีเหลืองๆแบบนี้ก็จะมีสารสกัดจากผล argan oil เหมือนกันนะคะแต่ว่าเขาก็จะเพิ่มน้ำมันมะพร้าวมาตัวนี้เขาก็ใช้เป็นบำรุงนะคะเป็นครีมนวดอะไรแบบนี้นะเขาก็จะน่าจะเป็นสูตรที่ทำสีเหมือนกันนะเพราะว่ามันสีเหลืองเหมือนเจ้าตัวนี้ คล้ายๆกัน ก็มาถึง 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็เป็น 2 ตัวที่แก้วคิดว่าทุกคนคงใช้กัน ถ้าใครที่ยังหาแชมพูแล้วก็ครีมนวดยังไม่ถูกจริตกับหนังศีรษะนะคะ มาลองตัวนี้ได้นะคะ นี่เลยขวดของเขานะคะ ค่อนข้างบิ๊กบึ้มใครที่ผมยาวแบบตัวเจ้นะคะ ใช้ได้นานมากๆนะคะ ก็เขาก็จะมีตัวแชมพูนะคะ แล้วก็ conditioner มาทั้งคู่เลย และจะบอกและ confirm และจะบอกและ confirm ต้องย้ำ2รอบนะคะว่าหอมมาก ตัวเธอคือแบบว่า หอมมากจริงๆ สูตรนี้นะคะเขาก็ชื่อว่า Confume Argan Shampoo แล้วก็อันนี้ก็เป็น Conditioner นะคะ สูตรนี้นะคะเขาก็จะช่วยให้ผมเรามีน้ำหนักเงางามนะคะ และก็ป้องกันผมของเรานะจากมลภาวะที่เราเจอระหว่างวันด้วยนะคะโอเคแก้วจะให้ดูนะคะว่าก่อนที่แก้วจะใช้ตัวแชมพูและครีมนวดตัวนี้นะคะ ผมแก้วนั้นเป็นซางข้าวโพดเลยค่ะ ต้องเน้นอีกทีว่าซางข้าวโพดนะคะ ตามที่ขึ้นมานี่เลยทุกคนโปรดดูนะคะ มันก็จะแบบไม่เรียงตัวสวยนั่นเองที่ใช้นะคะก็ง่ายๆเลยนะคะสระนวดปกตินะคะ แต่ถ้าอยากจะให้ได้ผลมากๆนะ ควรทิ้งเวลาการสระไว้นิดหนึ่งนะคะสระช้าๆเบาๆสบายๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ครีมนวดนะคะ เราก็จะนวดเบาๆเหมือนกันนะคะ ค่อยๆนวด ค่อยๆสางผมนะคะ ให้มันซึมสู่เส้นผมของเรานะคะกลิ่นตัวนี้หอมมากจริงๆอย่างที่บอกว่าทั้งลายของเขาเลยมันหอมมากกลิ่นไม่แรงนะคะกลิ่นอ่อนๆนะสระไปแล้วความรู้สึกของเรานะคะ จะรู้สึกผ่อนคลายนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดผมแล้วก็เป่าให้แห้งนะแนะนำเลยถ้าใช้ต่อเนื่องนะ ผมจะสุขภาพดีมากๆนะว่าจะใช้ควบคู่กับทั้งหมดทั้งมวลที่แก้วพูดมาก็ได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แก้วด้วยนะคะวันนี้แก้วขอตัวลากันไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย